สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องของผมนะครับ จะพูดคุยเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ก็ จะมีคลิปวันละหนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ ก็สำหรับเพื่อนนะที่เพิ่งติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม แล้วก็ แชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อน แล้วก็แนะนำต่อๆกันได้นะครับ มี คอมเมนต์สามารถแนะนำหรือว่าติชมด้านล่างได้นะครับ เป็นเพื่อนกันและกันในการพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ในช่วงของผมกำหนดเป็นช่วงของ On Street ส่องเหรียญนะครับ ก็คิดว่าวันนี้มีข้อมูลประมาณนึงนะครับ ก็ ในสำหรับสายของ NFT ล้วนๆเลยนะครับ ที่ กำลัง เป็นที่ อะไรนะจับตามองนะครับ6อันดับเหรียญคริปโตที่น่าจับตามองก็อาจ จะอยู่ ในกลุ่มของเพื่อนๆที่ คาดเดาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะอาจจะมองแล้วก็มองต่างมุมกันนะแต่อันนี้เป็นแค่ข้อมูล ในเชิงที่เรา สอหานะครับ ในวงการของ NFT ณ ปัจจุบันที่มีกระแสมานะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับ ก็คือ NFT ในปัจจุบันเนี่ยวงการการวาดภาพงานศิลปะต่างๆเนี่ย เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากมายเลยบน Block chain นะครับ ก็สามารถสร้างกำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำจากการเก็งกำไรของศิลปะในรูปแบบของ NFT นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยครับสำหรับสายของสายเทรดเนี่ยก็ Crypto โทเค็นเนี่ยนะก็มีรูปแบบหลากหลายนะครับ วันนี้นะครับก็เลยว่ามี อันดับที่จะมาพูดคุยกันนะครับ นะครับ6อันดับเหรียญที่น่าจับตามองนะครับ ก็คืออันดับแรกนะ ตัว ดีทานะครับอ่านง่ายๆเป็นเดทาหรือดีทาแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันนะครับ Market Cap อยู่ที่ 6.446 million นะครับUS ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเครือข่ายเกี่ยวกับ การถ่ายทอดสดนะแบบกระจายศูนย์นะครับ โดยเน้นผู้ใช้ ในการแชร์ bandwidth นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูในรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะเอิญห้องอัดอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ พยายามเก็บให้ดีที่สุดแล้ว <laughs> ก็ยังอาจจะมีเสียงเล็ดลอด ข้อมูลวันนี้อาจจะมีช่วงที่ยาวนิดนึงแต่ก็อาจจะ รบกวนเวลาเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเป็นคิดว่าเป็นประโยชน์เป็นสาระกับเพื่อนๆในระยะยาวแน่นอน นะครับ ก็เอาเท่าที่พอรวบรวมมาได้มาให้เพื่อนๆได้นะครับ เหรียญที่2เหรียญต่อไป XA นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2.23 million นะครับ เป็นสกุลเงินที่อยู่ในรูปของเกม Axie นะครับ ก็มีการสร้างรายได้บนแพลตฟอร์มของเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน นะตัวที่ 3 คือ Chiliz นะครับ ก็คือ 1.34 1.43 billion นะครับแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับในกลุ่มของ fan token นะครับ เหมือนกับ Bitkub ก็มี fan token เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในรูปของ กีฬาสปอร์ตนะครับ e-sport อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีในรูปแบบประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวที่ 4 นะครับ ก็คืออ่านว่า ENJIN แล้วกันนะครับ 6.46 million นะครับ ก็เป็นโทเค็นนะในด้านของการแชร์ network รูปแบบของข่าวสารนะครับ นะมันก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ในกลุ่มของแต่ละสื่อนะครับ เหรียญที่ 4 เหรียญที่ 5 นะครับ ตัว Flow นะครับ ก็ 1.01 million นะครับ ก็สร้างบน DApp นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ก็น่าสนใจนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ ก็เป็น ตัว Decentraland หรือเรียกในนามของ บางคนก็เรียกมา ผมเรียกมานะครับ บางคนก็เรียกอะไรเมนาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ออกภาษาอังกฤษภาษา US นะครับ ก็เป็นคำย่อเป็นทับศัพท์ของแต่ละคนเรียกแล้วกันนะครับ แพลตฟอร์มเกี่ยวกับในโลกของ Virtual นะครับ Reality นะครับคือเป็นเรื่องของ Land นะครับ Decentraland นะครับ ที่สามารถจับซื้อที่ดินบน โลกของดิจิทัลได้นะครับ ครับเราก็มาดูในรายละเอียดของเหรียญแรกแล้วกันนะครับ ตัว The Tar Network ตัวนี้นะครับ ก็โดย Market Cap เขาก็อยู่ประมาณ6 6ล้าน4โทษทีฮะ6,465 ล้าน Market Cap เขานะครับ นะเป็นเครือข่ายของการถ่ายทอดสดวิดีโอบน แบบกระจายศูนย์โดยมุ่งเน้นไปที่ผู้ใช้นะครับ แล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการแชร์ bandwidth นะครับ เพื่อการประมวลผลในการแชร์บนเครือข่ายของ The Tar นะแลกเปลี่ยนเป็น reward แล้วก็เป็น T-Fuel Token คล้ายๆของการขุดบิตคอยน์ลักษณะของพวกค่าแก๊สพวกนี้นะครับ ก็ มีความโปร่งใสในเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างจะเป็นบล็อกเชนมีความโปร่งใสอยู่แล้ว นะสร้างบนพื้นฐานของ Data คือไม่ได้สร้างแพลตฟอร์ม แบบวิดีโอใหม่ แต่เป็นเครือข่ายที่ส่งเนื้อหานะครับขับเคลื่อนแพลตฟอร์มแบบวิดีโอนะเป็นแบบ Decentralized นะครับ โอเค ก็ตัว Data ได้รับการสนับสนุนจากชั้นนำจาก องค์กรของ Sony Samsung นะครับ และก็สื่อของ BDMI นะครับ CAA นะครับ ภาคของ Crypto ก็จะมี FBG แล้วก็ Node ของ Capital นะครับ โดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยของ Samsung เนี่ยก็ มีส่วนสำคัญในการนำตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะดูคร่าวๆนะครับเป็นคือ ตัว THETA เนี่ยครับ นะตัว THETA เองก็มี นะเป็น ลักษณะ Mainnet ที่ทำงานบนเครือข่ายของอย่างที่รู้คือ Centralized นะผู้เป็นการแชร์แบ่งปันในตัว bandwidth อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดตัวของเขาก็ตอนแรกๆก็จะมีเปิดตัวในรูปแบบของใน Samsung กว่าประมาณ 75 ล้านเครื่อง นะครับกว่า 75 ล้านเครื่องตรงนี้นะครับ มีการเปิดตัวอย่าง ในโทรศัพท์ที่มีรุ่นก็มีอาจจะเป็นพวก Galaxy นะครับ Galaxy S10 S9 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ในโน้ตอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยคือเป็นลักษณะของการมี streaming นะครับ มี streaming แล้วก็ผู้ e-sport ที่ มีการเคลื่อนที่โดย Block chain นะเป็น bandwidth ที่ Mainnet ที่เขาใช้คือ 2.0 นะครับ ก็มีการแชร์เนี่ยมีการเจริญเติบโต ประมาณ 1,300% เมื่อประมาณมีนาที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ในเรื่องของเชิงเทคนิคเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีกระแส มีผู้ชมติดตามบนแพลตฟอร์มของ THETA เนี่ย ที่คนที่ตามเนี่ยได้รับรางวัลในรูปแบบของโทเค็นของ TFuel นะที่แบบอย่างที่ว่าคือเอามาสามารถเอาไปใช้เป็นลักษณะแก๊สคล้ายๆ Ethereum อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถ donate ได้ให้แก่ตัวสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบได้นะครับ อย่างตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยครับ นะครับ ก็ เก็บไว้หรือจะแลกเป็นรางวัลก็ได้นะครับ ใน Pay 4นะครับ ใน Pay 4เนี่ยครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเขานะครับ ก็มีค่อนข้าง ฮิตหลากหลายมากนะครับ รูปแบบตรงนี้ถ้าสำหรับท่านที่ ใช้งานอยู่ก็จะเข้าใจพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ขณะที่ตัวโทเค็น TFuel ของ THETA ก็เพิ่มขึ้นเป็น 5 เท่านะ ก็เติบโตเร็วมากนะครับ การเปิดตัวของไอตัว Mainnet 2 Mainnet 2.0 เขาเนี่ย นะมันมีผลกระทบแบบเหมือนกับมีความดังระเบิดระเบ้อเลย <laughs> นะ popular มากนะจนแบบเหมือนกับช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งเขาถูกระงับในช่วงวันที่ 27 พฤษภาก็ มีเรื่องของการระงับการซื้อขายไปช่วงระยะหนึ่งนะครับ โดยประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลของ THETA นะครับ ก็ลองเพื่อนลองดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง นะครับ ส่วนสำหรับตัวเหรียญต่อไปนะอาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะผมก็พยายามจะพูดให้มันกระชับ แล้วก็ไม่เยินเยอะจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะหลับ <laughs> แต่จริงๆไม่น่าจะหลับนะเพราะว่าโดยเสียงแล้วก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างดังอยู่แล้วก็ไม่นั่นมากนะครับ โอเคก็ เรามาดูเหรียญต่อไปนะ ตัว XA นะ Infinity หรือ AXS นะครับ ก็ มันเป็นตัว Market Cap เขาก็อยู่ประมาณ 2,200 กว่าล้านนะครับ 2,200 กว่าล้านนะ ตัว Market Cap เขานะ ตัวนี้เป็นสกุลเงินดิจิตอลมาในลักษณะของการเล่นเกมนะ ภารกิจของตัว XA คือการนำเทคโนโลยี Block chain นะครับ ก็ มาในรูปแบบของเกมแนว Play to Earn บนเครือข่ายบนEthereum Chain นะครับ ผู้ใช้สามารถสะสมตัว Axie Infinity นะได้ นะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ ก็โดยที่ว่านำตัว Axie เนี่ยไปผสมพันธุ์ก็ได้ หรือไปเลี้ยงไปต่อสู้ก็ได้ มันเป็นเช่นเดียวกับพวกเกมเหมือนกับตัว Crypto Kitty นะครับ เกมของ Axie เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในลักษณะดิจิทัลที่น่ารักแบบ เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเก็บโทเค็นนะครับ นะราคาปัจจุบันราคาต่ำสุดในปัจจุบันก็อยู่ประมาณ200ดอลลาร์นะตัวที่แพงสุดก็อยู่ประมาณ300 Ethereum นะครับ หรือเกือบประมาณ550,000ดอลลาร์นะ ก็นะเห็นที่ว่าเริ่มต้นจากเกมตรงนี้ก็น่าจะมีอย่างน้อย register ประมาณ 10,000ละ นะจะเป็นอย่างที่บอกมันเป็น pay to earn นะครับ ก็จะสร้างรายได้จากการเล่นเกมตัวนี้นะครับ ก็ทำให้ศักยภาพในการสร้างรายได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ ในเกมตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เลยได้รับความนิยมนะครับ ในประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็มีส่วนที่ ร่วมในเรื่องของการขับเคลื่อนรายได้ที่แบบ สวนกระแสนะ ในลักษณะของที่มันมีโควิดเนี่ยแต่รายได้มันสวนกระแสนะก็เพราะคนก็เล่นเล่นตัวนี้นะเล่นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ในรูปแบบของ ตัว Axie นะเขาเรียก Axie นะAxie Axie เนี่ยนะครับ <laughs> ชื่อเรียกยากไหม นะ Axie นะครับ ก็เป็น นะเป็นเกมในรูปแบบของระบบของออนไลน์ Block chain ของ Ethereum นะที่แบบ ถ้าเราได้เข้าไปดูแล้วเนี่ยก็จะ เห็นการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้เราก็ แนะนำเพื่อนๆลองไปดูใน YouTube ก็ได้ถ้าเหมือนไม่ถนัดสายเล่นใช้เวลาเยอะก็อาจจะดูเพื่อนๆแล้วก็ทำความเข้าใจเอา บางคนถึงขนาดจ้างเล่นเลยก็มีนะผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นเขา YouTube ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็จ้างจึงจ้างเล่นเพราะว่าบางคนไม่ถนัดตรงนี้แล้วก็ไม่อยากจะใช้เวลาตรงนี้เยอะเกินไปเพราะว่า คนเล่นเกมคือต้องใจรักเหมือนกันนะ แบบรักในสิ่งที่ทำตรงนั้นนะครับ ตัว Axie นะครับ มันมีผู้ใช้งานปัจจุบันเนี่ยประมาณ1 ล้านคนนะต่อวันเลยนะสร้างรายได้มากกว่าตัวโปรโตคอลหรือว่าแพลตฟอร์มอื่น ยกเว้นตัว Ethereum นะครับ เพราะว่า แบบแพลตฟอร์มหลักตรงนี้ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ อะไรนะพวกนะ ยกเว้น Ethereum ที่ใช้ใน Axie นะครับให้รายได้ค่าธรรมเนียมมากกว่าตัวแพลตฟอร์มหลักของพวก อะไร OpenSea หรือ Uniswap นะครับนะแล้วก็ Bitcoin แล้วก็ในมี Binance Smart Chain นะครับ ก็ตรงนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้คร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีจากกราฟแล้วถ้าติดตามตัวเหรียญตัวนี้ก็จะ มีการเจริญเติบโตไปนะ ใน ตัวย่อมันจะเป็น A เนี่ยครับ AXS นะครับ ก็ รู้สึกว่าเมื่อ30วันที่แล้วก็ขึ้นไปสูงอยู่เหมือนกันนะ ขึ้นมาค่อนข้างชันอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวกราฟ นะตัวกราฟผมขออนุญาตไม่สับไปสับมาแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ ก็เป็นอะไรที่ลองติดตามดูได้ อันนี้ในส่วนของ XA นะครับ Axie XA นะครับ บางทีผมก็จะนะอย่างว่าไม่ใช่ภาษาเราอ่ะแล้วก็อาจจะ เรียกผิดๆถูกๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็โดยปัจจัยหนึ่งก็แบบ เรื่องของรายได้เนี่ยก็เลยอาจจะดูในลักษณะมีการเพ่งเล็งในการ <laughs> กับกรมเขาเรียกกรมสรรพากรนะเรื่องของรายได้ก็ กำลังดูอยู่เหมือนกันว่ามันจะไปเดินหน้ากันไปต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดูกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะ อันนี้คือข่าวประมาณของ XA Axie นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว อ่านว่าอะไร Engine อ่ะ ENJ นะครับ ENJ ก็ ENJ ก็นะ ก็อย่างที่รู้คือตัว ENJ ก็ประมาณ เดี๋ยวตัว ENJ ก่อน มา อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมสับข้อมูล หายไปตัวเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมทำหายไปตัว ตกหล่นได้ยังไง ผมว่ามันครบนะเดี๋ยวแป๊บนะครับ เหรียญตัวเหรียญชิลี หายไปตัวชิลี โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วเหรียญตัวนี้ครับ ขออนุญาตดูตรงตัวนี้แทนละกันนะครับ ตัวชิลีตัวนี้ครับ ก็มี Market Cap เนี่ย นะประมาณ 1,300 1,436 ล้านนะครับ เป็น Market Cap ของเขาก็คือแพลตฟอร์มที่ ตัวแรกของโลกที่มุ่งเน้นในเรื่องของ fan token นะพัฒนามา ในจุดมุ่งหมายเพื่อนำไปใช้ในวงการกีฬานะครับ ตัววงการบันเทิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะ เป็นการซื้อขายสินค้าเกี่ยวกับโครงการนะเป็นการโหวตนะกิจกรรมในแอปของเขาก็คือในตัว Scorio นะครับ ก็ระบบนิเวศของเขาก็มีเรื่องหลักก็คือเป็นโทเค็นนะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน fan token นะครับ แล้วก็ไปกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงินของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ ชื่อย่อของโทเค็นตัวนี้คือ CHC นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนระบบนิเวศนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตทีขอประทานโทษทีเผอิญผมเข้าใจว่ามันติดมาแล้ว ผมทำแล้วมันหลุดไปได้ยังไงนะประมาณนี้ นะครับ ก็ขออย่างเร็วก่อนละกันนะตัวนี้ ส่วนตัว Enjin Coin นะครับ ก็ Market Cap ก็ประมาณ 1,087 ล้าน นะครับ ของ Market Cap เขานะครับ เป็น โทเค็นที่อยู่ภายใต้การรับรอง ของ Blockchain เนี่ยใน ในเรื่องของการสร้างเกมเหมือนกันนะครับ ก็เสมือนเป็นเรือธงของบริษัทในเครือข่ายของการเป็นตัวกลางนะครับ สร้างในของผู้ใช้งานสร้างเว็บไซต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ สร้างพวก virtual marketplace เหมือนกันนะครับ ก็ในลักษณะของไอเทมภายในเกมเนี่ยนะครับ เป็นไอเทมภายในเกม นะครับ ก็สร้างขึ้นมาไว้ซื้อขายได้แลกเปลี่ยนได้บนตัว Ethereum Chain เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะถูกใจคอเกมประมาณหนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันสามารถสร้างเครื่องมือหรือว่าสามารถซื้อขายไอเทมตัวนี้ได้นะครับ ในเกม ก็เหมือนกับขายภาพใน NFT ในอะไรนะ OpenSea อะไรประมาณนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสกุลเงินตรงนี้นะครับ ก็คือ เรา ในมาตรฐานของเขาเองเนี่ยเป็นของ Ethereum อยู่แล้ว แล้วก็ใช้มาตรฐานของ ER 20 นะครับ ฟังก์ชันมันมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่นะเวลาก็มีลักษณะของการมิ้นเหมือนกันนะครับ แต่เวลามิ้นเนี่ยต้องเอาเหรียญตัวเนี้ย ตัว ENJ เนี่ยไปแลกเพื่อสร้างเหรียญใหม่ นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ Smart Contract ใช้ร่วมกับตัว Smart Wallet ด้วยนะครับ จุดเด่นของมันก็จะเป็นเรื่องของการแบบใช้งานง่ายบนแอปพลิเคชันของ Ethereum นะในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่นะคนที่พัฒนาหรือผู้ก่อตั้งของตัว Enjin เนี่ย Enjin เนี่ย Enjin หรือ Enjin เนี่ยนะครับ มีความถนัดเรื่องของการ create ในเรื่องของเกมอยู่แล้ว ประสบการณ์เรื่องของการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเกมเขามีค่อนข้างเยอะ นะเป็นคนที่ชอบหลงใหลเลยอ่านว่า Maxi โบโบกวบอะไรนะอ่านไม่ออก <laughs> ชื่อค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยผู้ก่อตั้งนะก็ถนัดตรงนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว หน้าที่ของเหรียญมันก็อย่างที่ว่าคือ สร้างไอเทมโดยสรุปง่ายๆ คือเป็นตัวสร้างไอเทมบนงานNFT นะ NFT ของเหรียญเขานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เหรียญของเขานี่ทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย maximum supply ประมาณ1,000 ล้านเหรียญนะในปัจจุบัน มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ประมาณ800,000ไม่ถึงสิ834 ล้านเหรียญนะครับ ก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4 ดอลลาร์นะหรือประมาณ 124 บาทนะปัจจุบันเมื่อวันที่ 9 นะ21 นะครับก็ณเวลาที่เขียนก็คือมันพักหนึ่งต้องไปเข้าไปดูว่าช่วงนี้มันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยววันไหนเราก็เข้าไปดูได้นะ ลองไปดูนะครับ ของตัว ENJ นะครับเหรียญต่อไป ตัว Flow นะครับ ตัว Flow นะ ตัว Flow เองเนี่ยก็ FO4 นะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสายเกมนะล้วนๆเลยนะครับ ตัว Flow เองนะฮะ หรือว่าเรียกกันว่า Coin Flow เหมือนกันนะครับ ตัว Coin Flow นะครับ ก็ เป็น ในลักษณะ Market Cap ก็อยู่ประมาณ1,000กับ16ล้านเหรียญนะครับ เป็น Block chain เหมือนกัน เปิดตัวในการพัฒนาสร้างในตัว Crypto Kitty นะครับ มัน สร้างใน DApp แล้วก็เป็นการรวมเกมแล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอลภายในเกมนะ เนื่องจากตัว Flow ตัวเนี้ย ดีกว่าเกมที่ใช้โดยทั่วไปหลายๆสิบล้านคนเนี่ยเข้ามาใช้กัน แล้วก็มีการสร้างแพลตฟอร์มรองรับปริมาณการใช้ที่รวดเร็วมาก นะครับ เมื่อเทียบกับ Flow กับ Block chain แล้วเนี่ยนะครับFlow เองมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันโดยประมาณคร่าวๆคือตัวเรื่องของ สถาปัตยกรรมตัว ที่ node ที่ใช้ในแบบใหม่นะช่วยเรื่องของความเร็ว ปริมาณงานแล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งสัดส่วนหรือว่าใช้ใน layer ที่2อะไรเงี้ยในตัว Decentralized ก็ลดลงนะครับ ขณะเดียวกันตัว Cardano ที่เป็นภาษาสำหรับการเขียน Smart Contract ก็เป็นภาษาที่ Flow แบบเป็นภาษาเฉพาะของ Flow Blockchain เขา นะครับกลไกการชำระเงินภายในตัวเขาและวิธีการกระจายรางวัลเนี่ยก็ง่ายๆแบบ ทำให้ตัวมันเองสามารถทำงานที่ มันง่ายสำหรับมือใหม่นะ ประมาณนี้นะครับตัว Flow นะครับ ก็ ใน รายละเอียดอีกคร่าวๆนะครับของ Flow เองนะครับ ของ Flow เองก็เดี๋ยวแป๊บนะมีอีกไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว Flow เจออีกแล้วนะครับ ก็ มีการใช้ใน ลักษณะของ เกมนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของสปอร์ตของเกมนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ในเป็น NFT ตัวหนึ่งนะ ก็เป็น หน้าตาเนี่ย ก็ให้ดูนะ เป็น มีความร่วมมือในเรื่องของการ ร่วมมือกับทางGenesis นะ Genesis ซึ่งเป็นบริษัทอวตารที่ก่อตั้ง ทำขึ้นมาเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับคนดังๆครับให้เข้ามาในลักษณะของฐานของแฟนคลับ มีรูปประจำตัวกำหนดขึ้นมาเองได้ แล้วก็เป็น ของสะสมดิจิตอลด้วยนะครับ ประมาณนี้ NFT ในรูปแบบหนึ่ง นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ ในลักษณะของ Network Staking ก็มีแล้วก็ Liquid ของ Flow เนี่ยครับ ก็เป็นอะไรที่แบบสามารถไป stake บน Mainnet แล้วก็มีการแจกจ่ายรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมในสมาชิกนะ ก็มีทำไปแล้วประมาณ 12,000 กว่าคนนะกว่าประมาณ 100 ประเทศนะครับ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยในเครือข่ายผ่านการ stake เนี่ยนะครับทำให้ตัว Flow ในเครือข่ายของ Block chain มีจุดที่มันหลากหลายค่อนข้างมากนะครับ ก็ตัวในเรื่องของการ community ส่วนร่วมเนี่ย ตัว CoinList เนี่ยก็ Flow เองก็มีการขายแบบกระจายอย่างกว้างขวาง ในลักษณะประวัติของใน CoinList เองด้วยก็คือประมาณ 12,000 คนเนี่ย ทำลายสถิติก่อนหน้าใน CoinList เกือบ 3 เท่าสำหรับคนที่เข้ามาร่วมที่มากที่สุดนะครับ แล้วโดยมีการระดมทุนได้ประมาณ 18 ล้านดอลลาร์โดยผู้เข้าร่วมจากประมาณ 100 ประเทศนะครับ ในขณะเดียวกัน NFT NBA ก็ Top Shot นะครับ ก็เปิดตัว Flow ไปแล้วนะใน Flow ตัวนี้มิถุนาที่ผ่านมาก็ NBA ก็เปิดตัวการเข้า ในตัวนี้นะกำหนดของ Alpha มียอดขายมากกว่าล้านเหรียญสหรัฐภายในไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น นะครับ ก็พร้อมกับแบบเหมือนกับมีการปฏิวัติวงการการเล่นแบบ ตัว Jaw Dropping นะฮะแล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นอะไรที่ทำให้มีภาพของการ souvenir การสะสมนะที่ สามารถเจ้าของเอาเก็บเป็นเจ้าของได้นะครับ ก็มีการเปิดตัวไปแล้วนะประมาณ ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ตัว Top Shot เนี่ยมันเป็นตัว Top Shot นะเป็นตัวที่ดึงดูดนักสะสม 4,000 กว่าคนเนี่ย ให้ใช้เงินรวมกันประมาณ 6 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเป็นการประมวลผลธุรกรรม นะครับเกือบครึ่งล้านเนี่ยนะครับโดยพูดง่ายๆว่าตัวนี้มันมีผลกับ แบบมีกระแสมาแรงในปี 2021 เลยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายภาคนะของตัวเนี้ยนะครับ เยอะข่าวเขาก็ค่อนข้างเยอะนะ โอเค ส่วนตัว Decentraland นะครับ Decentraland ก็อันนี้เพื่อนๆน่าจะ ใกล้ตัวมากที่สุดนะตัว Decentraland หรือตัว Mana เองนะครับ ก็ มาแตกลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างที่ทราบคือ Mana เป็นตัวย่อในการ เทรดของโทเค็นที่ Decentraland นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ในโลกของเสมือนจริงคือ virtual world นะครับ ก็ Mana เองเนี่ยจะแตกต่างจากเหรียญอื่นๆ ตรงที่ว่ามันทำธุรกรรมในโลกเสมือนจริงนะครับ virtual world นะครับ ที่เป็นการแลกเปลี่ยนโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าเป็นเจ้าของในสิ่งของที่ หรือไอเทมเสมือนใน Decentraland นะจะเปิดให้ ผู้พัฒนาภายนอกหรือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการเขียนโค้ดเนี่ยสามารถ ตั้งตัว land เนี่ยเพื่อสร้างความสนใจสำหรับผู้เข้าร่วมของ Decentraland นะครับแล้วก็เพื่อสนับสนุนอุดหนุนเจ้าของที่ดินในการเจริญเติบโตได้นะครับ ในส่วนของชุมชนได้เนี่ยสามารถสร้างเป็น community เนี่ยก็ จะมีการซื้อขายที่ดินได้นะครับ ก็ในตัวนี้นะในMana Token เนี่ยนะพัฒนาอยู่บนแพลตฟอร์มของ ERC 20 เหมือนกันใน Ethereum นะ ก็จัดได้ว่ามันเป็นผู้นำด้าน Decentralized ของเกมแพลตฟอร์ม นะครับ ใน ในโลกเสมือนจริงเนี่ยที่ดินที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็มีมูลค่าคือ 1,000 มานะเท่ากับ1 land นะครับ นะตอนนี้ก็อาจจะมีการขึ้นลงของเหรียญเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้เหมือนกัน มานะเนี่ยติดอันดับ6นะเป็นเหรียญคริปโตที่ สาย NFT ที่แบบน่าจับตาเลยนะครับ ก็ตรงนี้อยากจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับก็เลยทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับอาจจะมี NFT ตัวอื่นที่เพื่อนๆอาจจะมองแล้วก็คิดว่า อยู่ในสายตาเพื่อนๆแล้วก็ สามารถแนะนำได้นะครับก็ตรงนี้นะครับก็เป็นคลิปประมาณคร่าวๆวันนี้ที่เอามานำเสนอเพื่อนๆนะครับก็คิดว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็ถูกใจ นะครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปวิดีโอด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบคือคลิปที่ทำนี้ไม่เป็นการเน้นให้ชวนลงทุนในเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆได้ลองไปพิจารณาแล้วก็เลือกศึกษาดูแล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนได้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ